ผู้ชมก็บอกว่าประเด็นนี้ปล่อยผ่านไม่ได้ เพราะเขาต้องการอยากจะรู้ฉายานักเลงของคุณต๋อมแล้วก็คุณทิมเป็นอย่างมากเลยนะครับผม
เออ อ่า ใช่ใช่
วิธีการจะรู้ฉายานักเลงเนี่ยรูปแบบการเล่นเป็นแบบนี้ครับสัตว์เลี้ยงตัวแรกกับชื่อถนนบ้านแรกที่อาศัยอยู่ครับ เราก็จะเป็นฉายานักเลงไม่ว่ามันจะเป็นหมาแมวไก่เป็ดปลาอะไรก็แล้วแต่
ตรงนี้เขามีฉายากันหมดนะครับ
ผมโก้ติวานนท์
ครับผม
คุณจรนี่เป็นมิกกี้พระรามหก
มิกกี้พระรามหก
มิกกี้พระรามหก
นี่มัน2499อันธพาลของเมืองทั้งหมดเลยดีวะ
ใช่ครับใช่ คุณต๋อมเริ่มที่คุณต๋อมก่อนเลย
อ่า
สัตว์เลี้ยงตัวแรกของคุณต๋อมมีชื่อว่าอะไรครับ
เท่าที่นึกออก
ครับ
ครับผม
เป็นนกหงส์หยกครับ
นกหงส์หยก
ชื่อว่าอะไรครับ
ไม่มีชื่อนะ
อ่า
งั้นเอาเป็นสมมุติ
ไม่มีชื่อครับส่วนถนนบ้านเกิดถนนนครนอกครับ
งั้น นครนอกงั้นเราสมมุติเล่นๆว่าชื่อไม่เอา
นคร อ่า
เขาคือนกหงส์หยก
ก็หงส์หยก
เราก็เรียกว่าหงส์หยกฉายานักเลงของคุณต๋อมเนี่ยนะครับผมคือ หงส์หยกนครนอกเอาแล้วไงล่ะ น่ากลัวจะตายใครบอกเขาเป็นหมีโคล่าไม่ใช่นะฮะ
เอออย่าไปหาเรื่องเขานะ
คนนี้คือหงส์หยกนครนอกนะฮะโอ้เอาแล้วไงล่ะคุณผู้ชมแต่ว่า
เออ นะครับเวลามีประเด็นอะไรก็เรียกฉายาได้นะฮะ
นี่มันนักเลงสงขลาชัดๆ
โอ้โห
เอ้ย
อย่านะฮะ
หงส์หยกนครนอกแต่ว่าคุณตอบไม่ได้จำเป็นต้องเอาฉายานี้ไปใช้ในสภาแต่อย่างใดไม่ต้องนะ
อย่านะฮะเออ ฮะ
ไม่ต้องแบบฟังผมหงส์หยกนครนอกไม่ต้อง
ฟังผมนะครับ
ไม่ใช่
ผมหงหยกนครนอกเอ
เอาละครับมาถึงคุณทิมบ้าง
คุณทิมครับ
คุณทิมครับสัตว์เลี้ยงตัวแรกมีชื่อว่าอะไรครับคุณทิม
จำได้ไหมฮะ
คร่าวๆเท่าที่จำได้พอสังเขปนะครับ
อ่ะ อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเวลาพอผมพูดเรื่องเด็กแล้วคนบอกว่าผมทำไมพูดไม่ตรงกันเดี๋ยวนี้
อ่ะ อ๋อโอเคโอเคโอ
โอเค
อันนี้
เคโอเค
คร่าวๆ
ให้เชิงอ่านไว้ก่อน
ได้เลยได้เลยได้เลย
คร่าวๆ
ผมจำได้ว่าเป็นสุนัขชื่อเจ้าหมอก
หมอก
หมอก
หมอกมา
โอเคหมอกนะหมอก
สุขุมวิทเจ้าหมอกสุขุมวิท
หมอกสุขุมวิท
โอ้โห
หมอกสุขุมวิท
หมอกสุขุมวิทครับคุณผู้ชมครับและแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับผมก็คือคุณหงหยกนครนอกกับคุณหมอกสุขุมวิทนะฮะ
ได้ฉายาเรียบร้อย
ได้ฉายาเรียบร้อย
ได้ฉายาเรียบร้อยได้ฉายาเรียบร้อยเออ
หมอกสุขุมวิท